ส่งงานนะครับผมไพบูลย์ท่อไอเสียนะครับ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด แปด สอง เก้า นะครับ ทักไลน์เบอร์นี้ได้นะครับ หรือทักไปที่ข้อความเพจร้านนะครับ ติดต่อสอบถามอะไรได้ทุกเรื่องนะครับ ยกเว้นเรื่องเมียกับเรื่องเงินนะฮะ อันนี้ก็ ไอ้หลงนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็น ร้อยเก้าห้าหรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจนะครับ ก็เดินแป๊บใหม่หมดทั้งลำนะครับ เป็นเลสสามศูนย์สี่แท้อย่างหนาทั้งลำนะครับ อันนี้เป็นขึ้นคอใหม่เป็นสามนิ้วครึ่งนะครับ ชุดคออ่อนสปริงสามนิ้วครึ่งนะครับ นี่นะ เดินหลบให้นะครับ เนียนๆนะครับ นี้ใส่เป็นชุดน้ำแปนให้นะครับหม้อพักสูตรไพบูลย์ท่อไอเสียหนึ่งลูกนะครับ อันนี้รถธรรมดานะไม่มีเทอร์โบนะครับ แต่ว่านะลูกค้าอยากได้เป็นหม้อก๋วยเตี๋ยวเรียงครับแปดนิ้วเรียงห้านะครับ นี่ก็จัดให้แบบเนียนๆนะฮะ ถอดแยกได้หมดเหมือนกันนะครับ นี่ก็เป็นชุดสแปนถอดแยกได้นะครับ ตรงนี้นะฮะ นี่สามศูนย์สี่แท้อย่างหนานะครับ อันนี้ขึ้นเหยียบสบายนะครับ ผมบักอ้วนร้อยโลนะครับนี่นะครับ ขึ้นเหยียบสบายสบายเลยนะฮะ ข้างหลังก็เป็นชุดสแปนถอดแยกได้นะครับ อันนี้ก็ ขอเป็นงานโชว์แนบคัสซีนะครับ ตรงนี้มันติดนะครับ ไปอีกไม่ได้นะครับ ขึ้นบนก็ไม่ได้ เข้าในก็ไม่ได้นะครับ ก็เอาเปียดๆตรงนี้แล้วกันครับ แต่ว่าไม่ติดนะครับ ไม่ติดไม่เคกนะครับ เดินหลบให้หมดนะครับ นี่ก็ยกสูงนะครับ ข้างหลังยกสูงให้ ตรงนี้ก็หลบ เอ่อก็เรียกอะไรตัวล็อกคัสซีนะครับ ข้างหลังก็หลบลงบังฝุ่นนะครับ เป็นชุดแปนถอดแยกได้นะครับ นี่ครับ พร้อมปลายแฝดสามสี่นิ้วตรงนะครับ เนียนกริบนะจ๊ะ ออกครบทุกรูนะครับ วางไว้เลยกอไฟอ่ะ เดี๋ยวให้น้องมันไปถ่ายตรงหม้อก๋วยเตี๋ยวก่อนนะครับ แล้วค่อยมาถ่ายปลายหลังนะครับ อ่ะ เดี๋ยวฟังเสียงกันนะครับ